โอม จะเป่าคาถา สาวใหญ่สาวเล็กทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้า จะเสกคาถา ลงหน้าหน้าทอง ให้ผมมีชื่อกอง มีขวัญใจ ชาวบ้านทั่วดินผา เมืองไทย ภาวนาหากว่าปองรักใครแล้วขออย่าให้ เบื่อเรา โอ้ สาบแสนเศร้า มัวลงเชื่ออาจารย์นึกว่าท่านช่วยเรา ขอให้โชคดีนะมีเงินครับมีความสุขความเจริญ ครับ
แล้วความรู้สึกอะครับทำไมถึงแบบนึกอยากจะร้องเพลงไปด้วยแล้วทำปฏิบัติหน้าที่ไปด้วยครับ
แบบมัน ลูกค้าเขาชอบมากครับมาเขาจะร้องเพลงบ่อยถ้าไม่ร้องก็จะไม่มานะถ้าร้องบ่อยผมจะมาทุกวัน
อืม
แบบบ่อยมากจนเราเข้าฟัง สองข้างหูนี่แบบ เราจนต้องร้องให้เขาฟัง นิดก็ยังดีหน่อยยังดีเด็กนักเรียน
อืม
โอ้โหใหญ่มากเลย ลาบไม่โคราช นี่ ยังไม่หลับ เมื่อสักครู่มีภรรยาไอ้รปภพาภรรยาไปทานข้าวนะเนี่ย
ถือเป็นรปภคนดังของเมือง